สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจาก ที่ผมตื่นนอนมาก็บ่ทันได้ล้างหน้าดอกแต่เราจะมาเก็บ ของลงจากรถหลังจากที่ผมไปฉายหนังมาเมื่อคืนเนาะ อยู่บ้านขนควายอะ เดี๋ยวจะเอาของลงจากรถแล้วก็จะทำการถอดดอกลำโพงเพื่อเราจะได้ไปเปลี่ยนเอาดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งการถอดดอกลำโพง ว่าในตู้นี่ ผมใส่ดอกของอีหยังอยู่แน่
ตะเว็นแยงตา เวลา
เป็นผลงานเพลงของอาจารย์
หกโมงแลง
ผู้ศรีวิไลครับ
บัวควายกำลังเข้าแลง
เพลงตะเวนแย่งตาเนาะ
แกว่งหางไล่ยุง
ฟังเพลงของอาจารย์ผู้ศรีวิไลไปนำ
ในคอ
ถอดดอกไปนำ
ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้าม่วนใจ จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมนแลงจึงเร่เข้ามาขายแหงเมามาน้ำตาติไหล นี่ท้ กส กะแห่งจันจอเพิ่นเที่ยวมาไล่ทกดอกทกต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ แบ่งปัน พ่อแม่ที่รอข้าวกินบ่พอมุมแลง จึงเร่เข้ามาขายแหงเว้ามาน้ำตาสิไหล หนีท้อ
เราจะเอา ดอกลงจากรถ โอ้ เข็นยากแค่วันนี้
เอามาให้เราส่ง
บอเอามาให้เล่าเลยล่ะ <laughs> อย่าเปล่าไหลเด้ออย่าเปล่าไหลอย่าเปล่าไหล ปึ๊บปึ๊บ แม่นหมดละนี่ครับท่านผู้ชมของผมหมดละนี่ หมดทุกดอกอยู่นี่ หมดทุกดอกเลยอยู่นี่แม่นหมดละนี่ หน้าจอคือสิเป็นฝ้าในจักหน่อย Challenger Challenger สอง สองสี่ หกแปดสิบสิบสองสิบสาม สิบสามดอก ถ้าท่านผู้ชมสิพามาเบิ่งเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็น เอฟ เจ เนาะตู้ เอฟ เจ ตู้สามทางของ เอฟ เจ ตู้ เอฟ เจ โอ้ ยอด นี่นะมักแบบนี้นี่ ตู้ แปดหรือสิบนิ้วเนาะน่าจะสิบนิ้ว มอนิเตอร์นี่โอ้ขันมาไปออกงานนี่จังสีนี่ สัดๆเลยนี่สองใบนี่เสียงสัดเลย มักแบบนี้ล่ะ เสียงชัดๆใสๆ ตู้ไม้เพิ่น มาเอาไปไก่กลับก่อน อันนี้ค่าเนะหรือ บี เอ็ม บุญเนาะนี่ อ๋อค่าเนะ โอ้ตัวนี้เนาะกำลังฮิตเนาะเพราะว่าเสียงหนาๆมวลๆอันนี้ กิฟโวยห้านี่รุ่นนี้ครับคนฮิตหลายแห้ง นี่รุ่นนี้คนฮิตหลายแห้งกิฟตัวนี้ นี่นะครับ โวยห้ากิฟรุ่นนี้สุดยอด ตัวนี้อยู่ที่ดอกละเจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้าร้อยบาท เบิ่งไว้ก่อนปีหน้าจังสิประกอบคือเพิ่นของผมก็มีอยู่เด้อสิบหกตู้ มีอยู่สิบหกใบบ่ทันได้เฮ็ดเนี่ยบ่ทันได้ประกอบ มีอยู่สิบหกมีอยู่สิบหกใบอยู่เฮียน แต่บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยใส่แต่ดอกแบบ เปิดอยู่ซุมื้อนี่คือเก่า อ่ะหลังจากที่เราออกจากร้านเครื่องเสียงนะครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะ ตอนนี้ผมมาอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งนครพนมนี่ครับ บรรยากาศ ของเมืองนครพนมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ สถานีตำรวจนะครับ จะไปหาหน่องเป็กเนาะ สิบตำรวจโทณัฐวุฒินะครับศรีสุพรรณเนาะหน่องเป็กเพราะว่า
อีกสามร้อยเมตร
อู้
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทศาประดิษฐ์
เพราะว่าใส่ มีแต่เพิ่นรับของมาเลยครับโอ้เกรงใจน้องเพิ่นแฮงอีหลีครับเพราะว่า มีเอ่อทางด้านบ่ว่าแต่ เอฟ ซี บ่ว่าแต่ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็จะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทศาประดิษฐ์
ส่ง อีหยังอีหยังมาก็จะส่งมาลงที่สถานีตำรวจคือน้องเป็กจะเป็นคนรับให้นะครับกราบขอบพระคุณตำรวจสภ.เมืองนครพนมนะครับที่ดูแล
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
เอ่อ
สองหนึ่งสองอีกหนึ่งกิโลเมตร
สิ่งของนะครับสิ่งของให้บ่าวต้อมสาวจ่อยเพื่อได้นำไปเป็นสะพานบุญแจกจ่ายสำหรับคนที่ยากไร้และขาดแคลนอีหลีครับบ่ว่าแต่คน บ้านใดเมืองใดประเทศใดก็คนคือกันครับอ่าแต่ว่าคนไทยเราก็มีมีลำบากกะกะซอยคือเก่าครับบ่ว่าแต่คนไทยคนประเทศใดนะครับผม คำว่าคนคือกันนะครับผม บ่ได้เลือกครับว่าเป็นคน บ้านใดเมืองใดประเทศใด ขอให้แต่ เข้าเกณฑ์ความทุกข์ยากเดือดร้อนเพราะว่าผมก็เป็นคน ทุกข์ยากเดือดร้อนคือกันครับแต่ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือผมก็ได้จุดนี้แหละครับไปต่อยอดแล้วก็ซอยเหลือคนอื่นอีกเที่ยหนึ่ง ใกล้จะถึงสถานีตำรวจแล้วบ่ยังบ่ทันถึงเนาะ อู้แม่น้ำโขงครับน้ำขุ่นอีหลีครับตอนนี้น้ำขุ่นแห้ง จะบ่ใสเหมือนตอนหน้าแล้งครับหน้าแล้งน้ำจะใส แต่
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ราชทัณฑ์
หลายๆท่าน หลายๆท่านอาจจะเห็นน้ำใสอยู่แต่ถ้าหลายๆท่านเข้าไปเบิ่งกลางแม่น้ำโขงอีหลีเนาะจะเป็นเอ่อสำหรับท่านใดที่เคย ล่องเรือแถวบางปูนะครับมันจะเป็นแบบคล้ายๆกับ เอ่อเป็นน้ำสีเขียวนะครับ เป็นน้ำสีเขียวแล้วก็ขัด ข้างมันจะเป็นสีเขียวๆจังซี่เนาะแต่ว่าข้างๆนี่จะใส
เลี้ยวขวาเข้าสู่ราชทัณฑ์
แต่ตรงกลางก็จะเป็นแบบน้ำเขียวๆนะครับเป็นคราบเขียวๆ อ่ะมานี่มาถึงสถานีตำรวจ นครพนมแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ผมจะเข้าไปเอา
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่เอื้อนคร
ของ แต่ว่า บ่ได้บอกน้องเป็กไว้เราก็มาฉุกเฉินตลอดเลยทุกเทื่อเลย ที่มา เบิ่งก่อนแม่นเพิ่นบ่ก็ได้ พอสามลังอาจจะไว้อยู่ข้างหลัง
สองครั้งหมดแล้ว ต้องนับตัว
ผมก็คิดอยู่ถ้ามีคนมานำเดี๋ยวไปได้
นี่คือ อันนี้ของ ของหลวงพ่อ แมนแมนอ๋อพระอธิการก้องเกียรติโอ้เพิ่นส่งจะอิหยังมาเดี๋ยวต้องไปแกะเบิ่งก่อนบ่ฮู้เลยเด้เขาส่งหยังมาให้ ส่งแต่รูปมา
กลับเลยบ่ครับ
โอ้แม่นแม่นบ่ฟ้าวอีหลี
ผมก็
<laughs> มาเอากับน้องเป็กคือเก่า
ผมก็ย้านว่าพี่ต้อมรอด่วนก็เลยโทร
อ๋อ
ถามเลาบ่อยแหน่
ไปต่อพาสปอร์ตรถฟ้าวแห้งบ่ฮู้ได้ว่าพาสปอร์ตหมด พาสปอร์ตรถหมดแต่วันที่สิบสี่
จนสิบเจ็ดแล้วติ
แม่ ถึงแล้วมาเอาของอยู่โรงพักครับ อยู่โรงพักนี่อยู่โรงพักนครพนม เหลืออีกชิ้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาอีกชิ้นหนึ่งครับ บ่มีหยังมาฝากน้องเขาน้องสาวสั่งอเมริกัน กาโน่ให้กับขนมโอ้น้องเป็กนะครับ สิบตำรวจโท ณัฐวุฒิ ศรีสุวรรณเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ขยับนะครับจากเป็น สิบเวรเนาะกลายมาเป็นคนขับรถให้นายแล้วครับตอนนี้ อันนี้เพิ่นก็จะเป็นคนรับสิ่งของบริจาคให้จากนะครับนี่ผมให้เบิ่งเนาะจาก พระอธิการก้องเกียรติเนาะ จากพระอธิการก้องเกียรติ หัสพิมพ์โสภโนนะครับวัดสว่างศรีวิชัยเอ่อนะครับผมวันโนตอุ่นเนาะโอ้นี่แหละมาแล้วนี่
น่าสิเบิดแล้ว
<laughs> โอ้นี่สิไปซ่อมอันนี้ให้เพิ่นโอ้นี่เป็น
หลอดหลอดเฮียหลอดเฮีย
วงจรอ๋อนี่เป็นวงจร โอ้ อ่าอ่าโอ้ขอบคุณหลายๆน้อง เดี๋ยวมือหลังสิ้นเดือนก่อน
โอเคครับพี่
ด่วนอีหลีเลยตอนนี้ต้องไปดำหน้า
ครับครับ
เดี๋ยวว่าเบาเตียงข้ามบนถา
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่ ครับครับ
โอ้นี่ละน้องน้องเป็กไม่ได้คนหา
เดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาเวลามานั่งสิ้นเดือนก่อน
ได้ได้ครับพี่ท่านบ่ค่อยได้คุยกันปานใดเนาะ
โอ้แมนแมนช่วงนี้
มีแต่ งานงานนำกัน
เดินทางออกมาแล้วนะครับเพราะว่าผมกับว่าค่อยได้ถ่ายน้องเป็กเพิ่นหลายปานใดเนาะเพราะเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นมันเป็นดาบสองคมเอาไว้ให้น้องเพิ่นน่ะ ไปเล่นฝั่งลาวนะครับจังสิได้ถ่ายน้องเป็กแบบเต็มโตเนาะอันนี้ในเมื่อเพิ่นอยู่นี่หมองทำงานเพิ่นอยู่นี่ก็เพื่อบ่อยากให้มีผลกระทบนะครับเพราะว่าหนึ่งก็อย่าเป็นดาบสองคมไหมครับ ก็เลย จะบ่อันนั้นเพิ่นปานใดเนาะเกรงใจเพิ่นเนาะเอาไว้ ให้น้องเพิ่นไปสปป.ลาวโดยที่เพิ่นบ่ได้สุดใส่เครื่องแบบก่อนครับจังจะถ่ายน้องเพิ่นเนาะ อ้าวแล้วเดินทางกลับสปป.ลาวครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปทำไปทำการตรวจสภาพรถแล้วก็ต่อเอกสารรถต่อพาสปอร์ตนะครับมาลุ้นกันเนาะว่าจะเฮ็ดได้บ่เพราะว่าเวลาผมเอ่อใกล้จะหมดแล้วครับเวลาที่เพิ่นรับเรื่องแล้วก็สองเงินก็เฉียดฉิวครับตอนนี้ เรามีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเราจะสามารถ ต่อเอกสารรถเฮ็ดพาสปอร์ตรถได้บ่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแล้วก็มาลุ้นนำผมนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวรถเอารถเข้าลาวบ่ได้เวลาก็จำกัดครับตอนนี้เรามีเวลาจำกัดเดี๋ยวจะมาต่อเอกสารครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะว่าความเจริญของนครพนม เพิ่นเฮ็ดโครงการเอ่อรถ รองรับนะครับรถไฟ ลาวเวียดนะครับ ลาวเวียดไปถึงไสเหรอ ด้านล่างจะเป็นอุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์เนาะเห็นบ่เป็นอุโมงค์ลอดลงไปนะครับเพื่อจะให้ไปถึงอ่าด่านศุลกากรเนาะนี่ฟังผีนะครับรองรับนะครับถ้ามีโครงการรถไฟฟ้าขึ้นมาอ่ารถไฟอหยังมานี่ กินขาดเลยครับกินเรียบเลย ตั้งแต่นครพนมไปหามุกดาหารหลับเชื่อมต่อไปบ้านไผ่นี่ ครบเลยครับอันนี้จะเป็นรถเล่าครับอันนี้จะเป็นรถเล่า ท่าแขกนครพนม นี่ครับความเจริญของประเทศไทยเฮาหลายๆท่านมักว่าบ่าวต้อมคือกลับไปย้อนยุคอยู่ในยุคสามสิบปีที่แล้วนะความเจริญ คือผมน่ะกลับไปมาหลายประเทศแล้วสองผมก็ เจอหลายๆอย่างใน บ้านเฮามาแล้วผิดหวังหลายๆอย่างแล้วเลยมาถือผู้นี้ก็เลยรู้สึกแบบว่าเออมันก็ อยู่ในกันได้ คนเฮาน่ะหลายๆท่านน่ะบ่ฮู้เรื่องราวเป็นมาจั่งไหนจั่งใดก็ สิบ่ทันเข้าใจนะครับผมอาจจะขอบพระคุณทุกท่านที่จะคอมเมนต์ในด้านดีแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ในด้านลบแหน่อิหยังแหน่ก็คือบ่ก็บ่ได้เครียดบ่ได้หยังนะครับเพราะว่า ล้วนแต่เป็น ในในนั้นในการคอมเมนต์มาล้วนแต่แบบว่าเป็นห่วงเป็นใยครับผมอ่าเป็นห่วงเป็นใยแต่เพิ่นก็บ่รู้ความเป็นมาว่าเป็นหยังผมถึงได้มาอยู่ลาวแล้วก็เป็นหยังคือได้มาอยู่ อิหยังผ่านอิหยังมาแหน่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวฮอดด่านแล้วขออนุญาตปิดกล้องก่อนเนาะ อ้อ มาพ้ออีกแล้ว รถคันเก่ารถคันเก่า รถคันเก่ารถคันเก่า โอ้ เป็นจังไหน กลับมาพ้ออีกแล้วเนาะ คันไหนเนาะป้ายทะเบียนเอ่อเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้ารถหูจักกันครับเห็นกันตลอดรถผลไม้คันนี้